สมรักกลับมามีทุกอย่างได้เพราะลูก เขาคนนี้เคยสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมากสำหรับนาวาตรีสมรักษ์คำสิงห์รอนอเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยคนแรกที่ได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นในโอลิมปิกฤดูร้อนปี 1996 ที่เมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกา ปัจจุบันก็เป็นนักแสดงที่มีผลงานออกมาให้ได้ติดตามกันแบบต่อเนื่อง ถ้าใครได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัวสมรักจะได้เห็นชัดแล้วว่าก่อนหน้านี้เขานั้นถูกฟ้องล้มละลายและมีปัญหาในเรื่องของการค้าขายหลายอย่าง แล้วตอนนี้ยังมาเจอกระแสเกี่ยวกับลูกหนี้ที่อีกฝ่ายนั้นค่าเงินมากถึง 10 ล้านบาท แต่ก็ไม่มีวันได้คืน ใครที่ได้ติดตามจะรู้ดีค่ะว่าตอนที่สมรักถูกฟ้องล้มละลายนั้นชีวิตเขาไม่มีแม้แต่บ้าน แต่กลับมีลูกสาวที่ยื่นมือเข้ามาช่วยพ่อและแม่ที่ถูกนั้น เพราะว่าน้องเบสนั้นได้เป็นนักยูทูบเบอร์มีรายได้จากการทำช่อง YouTube และเธอก็ได้นำเงินมาใช้หนี้ให้พ่อ พร้อมกับซื้อบ้านใหม่ให้ด้วย บ้านหลังนั้นที่ซื้อมาราคาก็ไม่ใช่เล่นๆ หลังจากซื้อบ้านเสร็จแล้วก็ซื้อรถพร้อมทั้งมอบเงินสดให้พ่อและแม่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งต้องขอชื่นชมค่ะในตัวของน้องเบสที่ทำงานทุกอย่างเพื่อพ่อแม่ โดยไม่บ่นเลยแม้แต่สักคำเดียว ตอนนี้ลูกสาวเขาก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานอีกทั้งได้เป็นแท่นนางเอกละครเรื่องแรกแล้วด้วยนะคะ เอาเป็นว่าบ้านหลังนั้นจะใหญ่โตขนาดไหนและน่าอยู่มากเพียงใด เราสามารถเข้าไปชมภาพกันได้ค่ะ